สวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับที่อยู่ในห้องติวของกับผมปลัดเอกติวสอบราชการนะครับ ในเรื่องของหัวข้อการติดตามและประเมินผลซึ่งค่อนข้างเป็นวิชาการนะครับเขามีสิบหัวข้อก็ประมาณหัวข้อละสิบข้อ นะครับวิชาละสิบข้อเยอะมากนะครับสำหรับคนที่สอบขึ้นรองต้นหัวหน้าฝ่ายและรองปลัดอบจระดับกลางนะครับ โอเคเป็นแบบนี้นะครับตอนนี้ถือว่า คลิปพวกนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับผมจะออกมาในจังหวะที่เหมาะสมเพื่อให้ท่าน เฉือนเข้าเส้นชัย นะครับและก็คาดว่าเราจะเป็นสำนักติวที่ลูกศิษย์ได้ที่หนึ่งเยอะที่สุดในประเทศอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่า เป็นแบบนี้ครับท่านเป็นแบบนี้ ในห้องติวติดตามและประเมินผลนะครับผม วางคลิปแรกไว้ นะครับลงอัพวันที่ยี่สิบสิงหาเนี่ย นะครับ วางไว้หนึ่งคลิปแล้วก็วางไว้หนึ่งชีต นะครับวางไว้หนึ่งคลิปแล้วก็วางไว้หนึ่งชีตคือคลิปกับชีตเนี่ยมันจะอธิบายกันนะครับวันนี้จะเป็น คลิปที่สองแล้วก็ชีตที่สองนะครับ คลิปแรกชีตแรก นะครับคือทฤษฎีระดับสากลเกี่ยวกับการติดตามและประเมินผลนะครับซึ่งยังไม่เพียงพอที่จะทำให้ท่านทำข้อสอบได้อย่างครอบคลุมนะครับจึงมีคลิป ที่สอง แล้วก็จะมีคลิปที่สามและจบท้ายด้วยนะครับ ข้อสอบ คืนมาหอนนะครับโอเคนะครับโอเคเป็นแบบนี้ครับการติดตามและประเมินผลชีตที่สองนะครับตัวนี้นะครับ ขอนะครับ ขออธิบายนะครับ สรุปรวมจาก คลิปแรกมาด้วยก็คือผมขอสรุปว่านะครับชื่อวิชาสอบที่เขากำหนดคือเขากำหนดมาบอกว่าการติดตามและประเมินผลนะครับ มันจะออกได้สามประเด็นหรือสามแนวทางสามมิติที่จะออกสอบ ได้แก่ หนึ่ง ทฤษฎีสากลว่าด้วยการติดตามและประเมินผล Monitoring and Evaluation คำถามก็จะถามว่าการติดตามเนี่ย Monitoring เนี่ยมันต่างจากประเมินผลอย่างไร และถ้าการติดตามและประเมินผลรวมกันสองคำเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไร แล้วก็มีการพูดถึง การประเมินผลในรูปแบบต่างๆซึ่งผมอธิบายไว้แล้วในคลิปที่หนึ่งค่อนข้างครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการติดตามและประเมินผลที่ปรากฏอยู่ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบสองซึ่งคลิปติวแรกก็มี นะครับ แต่ตอนนี้นะครับเราต้องเพิ่มแผน สิบสาม ไปด้วย เพราะแผน สิบสาม ออกมาใหม่นะครับโอเคการติดตามและประเมินผลที่ปรากฏในแผนพัฒน์ สิบสอง กับ สิบสาม ผมจะอธิบายนะครับสักครู่นะครับต่อไปหัวข้อที่สามคือการติดตามและประเมินผลแบบหลักสูตรสอบที่ส่วนกลางนะครับของเดิมนั่นเองนะครับเขาจะแตกออกเป็นสองประเด็น ได้แก่แบบนี้นะครับเอาของจริงมาให้ดูเลย ส่วนกลางกำหนดไว้แต่เดิมจะบอกว่าความรู้เรื่องการติดตามและประเมินผลแล้วก็อธิบายว่า หนึ่ง กระบวนการในการควบคุมติดตามผลและประเมินผลการปฏิบัติงาน นะครับ อันนี้คือคือข้อหนึ่งข้อสองคือมาตรฐานทั่วไปมาตรฐานทั่วไปใครออกครับกทออกมาตรฐานกลางนะครับมาตรฐานทั่วไปออกโดยกกลางนะครับโอเคดังนั้น มาตรฐานทั่วไปนะครับจึง จะเป็น คลิปที่สามซึ่งจะเป็นอย่างนี้ผมจะอธิบายมาตรฐานทั่วไปเนี่ยโดยเอาของเทศบาลเนี่ยมายกตัวอย่างมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับหลักเกณฑ์วิธีการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานเทศบาลแต่อธิบายเทศบาลนะครับอย่างเดียวท่านรู้เลยนะครับก็มีเนี่ยมีคำถามคำตอบอันนี้จะเป็นอันนี้คือคลิปที่สามนะครับผมจะเอา ของฉบับห้าแปดมาผสมกับหกสามอธิบายให้ท่านครบถ้วนเลยนะครับเป็นเป็นตัว ของคลิปที่สามซึ่งจะได้กล่าวต่อไปนะครับโอเคตอนนี้นะครับมา ไล่ดูกันก่อนนะครับทฤษฎีสากลว่าด้วยการติดตามและประเมินผล Monitoring and Evaluation นะครับข้อสอบเต็มๆอยู่ในคลิปหนึ่งไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือนะครับพูดซ้ำอีกทีก็คือ อ่าเป็นข้อสอบที่วิวัฒนาการต่อมาจากคลิปที่หนึ่งแล้วกันนะครับก็คือข้อใดไม่ถือเป็นเครื่องมือในการควบคุมติดตามประเมินผลการปฏิบัติงานนะครับ ปัจจุบันผมเห็นเนี่ยข้อเนี้ยของผมนะครับที่ผม ออกมาเนี่ยนะครับมันถูกเอาไป นะครับเอาไปสำเนาแล้วก็เอาไปเผยแพร่ใน อินเทอร์เน็ตเอาไปขายกันในราคา ห้าสิบบาทหกสิบบาท เป็นร้อยสามร้อยอะไรก็มีนะครับคือเขาเขาเขาก็ไปวางแล้วก็เฉลย ท่านก็จะเห็นข้อสอบแล้วก็เฉลยเลยโดยที่ไม่รู้ อะไรเลยว่า ว่าต้นน้ำมันเป็นอย่างไรคือต้นน้ำมันมาจากตำราของผมสี่สาห้าเล่มนั่นแหละเขาก็เอาไปประมวลกันเอาไปก๊อปปี้กันนะครับซึ่งจะไม่มีใครอธิบายได้แบบผมมันเป็นแบบนี้ครับ ข้อใดไม่ถือเป็นเครื่องมือในการควบคุมติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานเนี่ยนะครับ Meeting เป็นการประชุมครับท่าน ซึ่งถือเป็นเครื่องมือหนึ่งในการควบคุมติดตามและประเมินผล Reporting เป็นการรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบดังนั้นผู้บังคับบัญชานะครับจะให้ลูกน้องทำรายงานนะครับเป็นเครื่องมือหนึ่งในการติดตามประเมินผลเช่นกัน Delegating เนี่ยไม่มีความหมายครับ นะครับถึงแม้มันจะเอาคำว่า delegation มาก็ ก็ไม่ถูกอยู่ดี เพราะหมายถึงการมอบหมายหน้าที่การกระจายอำนาจนะครับ ส่วน inspecting คือการตรวจสอบนะครับ ก็เช่นการตรวจสอบภายใน การตรวจสอบภายนอกก็เป็นเครื่องมือการติดตามประเมินผลนะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบเฉลยอยู่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ตอบคอควายนะครับ โอเค ใครที่อยู่ในในห้องติวลับของเราเนี่ยรองต้นหัวหน้าฝ่ายเนี่ยนะครับ ที่สมัครมาในคอร์สคุ้มค่ามากๆเนี่ยนะครับโอเค เพราะว่ามันไปถึงจนสอบเลยนะครับ ก็คือท่านหยุดแล้วก็ไปฝึกทำข้อสอบเองก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาฟังผมนะครับ ถือว่าท่านหยุดไปแล้วก็กลับมาแล้วครับ ตอนนี้ครับ โอเคต่อมาครับ ความสามารถนะครับทำงานสำเร็จตามเป้าหมายตรงกับความหมายในข้อใดนะครับ อันนี้ก็คือถ้านะครับจำได้ก็เรียบร้อยนะครับ การติดตามและประเมินผลเนี่ยนะครับ ตัวประสิทธิผลกับประสิทธิภาพเนี่ยนะครับมีความสำคัญ ประสิทธิผลคือบรรลุผลตามที่เราต้องการนะครับ เช่นเราต้องการให้เขาตายนะครับ ไปยิงเขาตายเนี่ยนะครับ มือปืนกอกับมือปืนขอยิงยิงคนที่เราจ้างไปตายทั้งคู่ แสดงว่าประสิทธิผลการยิงนะครับเป็นมือปืนฝีมือดีทั้งคู่ ประสิทธิผลดี เรียกว่า effectiveness นะครับ ส่วนประสิทธิภาพเนี่ยมันวัดกันด้วยความประหยัดด้วย มือปืนคนที่หนึ่งใช้กระสุนนัดเดียว ยิงตายเลยนะครับก็มือปืนคนที่สองใช้ เอ็ม สิบหก ยิงไปสองร้อยกว่านัดอย่างเงี้ยนะครับ มือปืนคนที่หนึ่งเลยมีประสิทธิภาพดีกว่านะครับ เหมือนกันคนที่มีประสิทธิผลก็คือเราไปใช้มันทำงานเสร็จนะครับ มันทำงานเสร็จจริงนะครับ แต่มันเปลืองกระดาษไปที่มันพิมพ์เสียพิมพ์อะไรเนี่ยเยอะ ดังนั้นคนพิมพ์เสียน้อยมีประสิทธิภาพมากกว่าอะไรอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นเขาถามว่าสำเร็จตามเป้าหมายก็คือประสิทธิผลนี่นั่นเอง เป็นทฤษฎีระดับโลกครับท่าน effectiveness นะครับ ตัวนี้นะครับขอไข่ เครื่องมือประเมินผลใดน่าเชื่อถือมากที่สุดก็คือประเมิน สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ถ้าไปอ่านเองนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ หัวข้อที่สองละการติดตามและประเมินผลที่ปรากฏในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสอง และฉบับที่ สิบสาม นะครับ อันนี้คือมิติที่สองที่จะออก มิติที่หนึ่งมีเพียงแค่นี้เท่านั้นเหรอ ไม่หรอก มิติที่หนึ่งเนี่ยมีในนะครับคลิปหนึ่งเนี่ยเต็มๆไปแล้วระดับสากลนะครับ ผมก็เอามาดูว่าเพื่อให้ท่านทันสมัยทันสถานการณ์ละว่าโค้งสุดท้ายแล้วท่านจะเจอสามมิตินี้นะครับ มิติที่สองนะครับแผน สิบสอง กับแผน สิบสาม ทำไมผมถึงเอาแผน สิบสอง ยังอยู่ เพราะว่าเหตุผลคือหลายครั้งที่เขาเอาข้อสอบในคลังข้อสอบ คลังข้อสอบหมายถึงข้อสอบเก่านั่นเองนะครับมันค้างเติ่งอยู่ นะครับผมเคยอย่างเคยไปสอบ ตอนนั้นเขามีประกาศใช้นะครับ ประกาศในราชกิจจาแล้วนะครับแล้วก็พรบ นะครับการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเนี่ยออกมาแล้วนะครับ แต่พอเข้าไปสอบนะครับเนื่องจากพรบจัดซื้อจัดจ้างนะครับของภาครัฐเนี่ย มันกำลังออกมาไม่กี่เดือนนะครับข้อสอบมันเลยในคลังข้อสอบมันเลยผลิตไม่ทันเลยเอาระเบียบ ว่าด้วยหน่วยนะครับ ระเบียบพัสดุระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยพัสดุนะครับของหน่วยการบริหารท้องถิ่นเนี่ยเอามาออกเห็นไหมครับดังนั้น แล้วก็ใน รอบพิจิตรที่ผ่านมานะครับก็ แผนปัจจุบันเป็นแผนห้าปีละเขาเอาแผนสามปีซึ่งโบราณมากมาออกดังนั้นคลังข้อสอบ สำคัญนะครับผมจึงฝากไว้นิดหนึ่งว่าการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาตามแผนสิบสองเนี่ยนะครับเขาบอกว่าสรุปสั้นๆคือประเมินผลก่อนการปฏิบัติการนะครับหรือก่อนเริ่มโครงการเรียกว่า ex ante evaluation นะครับ อันที่สองคือประเมินผลระหว่างดำเนินงานนะครับ ongoing evaluation อันที่สามคือประเมินผลหลังการดำเนินงานคือ ex post evaluation ถ้าท่านเจอข้อสอบแบบนี้นะครับ นะครับแบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมย้อนมาใหม่อันนี้เอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวท่านจะได้เห็นความแตกต่างระหว่างแผนสิบสามกับแผนสิบสองหน้าสี่นะครับเป็นการติดตามและประเมินผลตามแผนสิบสามนะครับ การติดตามและประเมินผลของแผนสิบสามเนี่ยเขากำหนดสามส่วนเหมือนกันนะครับ แต่เขากำหนดว่าหนึ่งติดตามความก้าวหน้านะครับสองประเมินผลสัมฤทธิ์ผลสัมฤทธิ์คือผลสำเร็จนะครับแล้วจบด้วยผลกระทบผลกระทบมีสองอย่างคือเชิงบวกกับเชิงลบ ดังนั้นข้อสอบมันเป็นอย่างนี้ครับการติดตามประเมินผลนะครับของแผนสิบสามเนี่ยประกอบด้วยสามส่วนได้แก่ต้องตอบก้าวหน้าสัมฤทธิ์ผลกระทบนะครับ ก้าวหน้านะครับสัมฤทธิ์ นะครับแล้วก็ผลกระทบโอเคตรงนี้งองู นะครับ ตรงเนี้ยถ้าเป็นข้อสอบแผนสิบสามมันจะมี ตัวสิบแผนสิบสองเป็นตัวลวงด้วยก็คือก่อนดำเนินการนะครับระหว่างหลังอย่างเงี้ยนะครับก่อน ระหว่างหลังอย่างเงี้ยนะครับแสดงว่าคือสิบสามมันมันอัปเดตกว่าสิบสองไงสิบสามมันเลยรู้จักสิบสอง นะครับแต่พอเราไปดูข้อสอบของสิบสองเนี่ยถ้ามันออกมามันก็จะ มันก็จะไม่มีเขาจะไม่รู้จัก ในเรื่องของอ่าก้าวหน้าสัมฤทธิ์ผลกระทบเห็นไหมครับสิบสองจะไม่รู้จักสิบสามนะครับก็คือนะครับอ่าก้าวหน้านะครับสัมฤทธิ์ผลกระทบท่านจะเห็นว่าสี่ช้อยเนี่ยไม่มีเลย นะครับโอเคมันก็จะแสดงว่าท่านพึงรู้ได้เลยว่าข้อสอบที่เขาเอามาออกเป็นแผนสิบสองแล้วล่ะแล้วก็ค่อยๆทำไปก็คือหนึ่งคือประเมินผลก่อนการปฏิบัติการ นะครับอันนี้ก่อนเริ่มโครงการไม่ใช่แล้วมีสอง สองตัวด้วยไม่ถูกนะครับ อันขอไข่นะครับก่อนการปฏิบัติการนะครับก็โอเคใช้ได้หลังอันนี้มันแค่สองถ้าสองไม่ถูกคือมันต้องมีสาม หนึ่ง สอง สามอย่างนี้ อันนี้หนึ่ง สอง สามอันนี้มีสี่มีเยอะเกินไปดังนั้นข้อที่ถูกคือถูกต้องคือก่อนเริ่มโครงการนะครับก่อนเริ่มโครงการระหว่างดำเนินงานแล้วก็หลังดำเนินงานนะครับคอควาย นะครับโอเค ต่อไปนะครับคตปย่อมาจากก็ตรงนี้มันอยู่ในแผนสิบสามนะครับคณะกรรมการตรวจสอบการประเมินผลภาคราชการคือคตปนะครับขอไข่ นะครับ ก็จบในส่วนของการติดตามและประเมินผล ของแผนสิบสองและแผนสิบสามนะครับ ส่วนหน้าห้าการติดตามและประเมินผลแบบหลักสูตรสอบที่ส่วนกลางเดิมเนี่ยนะครับ เขาจะออกสองประเด็นคือกระบวนการในการควบคุมติดตาม นะครับ ติดตามผลและประเมินผลเนี่ยกระบวนการมันเป็นอย่างไรก็จะออกสอบแบบนี้นะครับ วางแผนติดตามพัฒนาประเมินให้รางวัลนี่คือวงจรบริหารผลงานแค่ให้ท่านเรียงว่าอะไรมาก่อนนะครับวางแผนต้องตามด้วยติดตามนะครับแล้วก็พัฒนาแล้วก็ประเมินผลแล้วก็ให้รางวัลคือเป็นแบบนี้ครับ เราจะวางแผน นะครับพัฒนาบุคลากรเป็นขั้นตอนที่หนึ่งนะครับแล้วเราก็ ติดตามดูว่า นะครับเป็นยังไงก็คือในในแผนพัฒนาบุคลากรอาจจะบอกว่าส่ง ส่งนักวิเคราะห์ไปอบรม อี แอล เอ เอส อ่า แต่พอนะครับเราเอานำแผนมาปฏิบัติเราไปพอเราทำงานจริงๆนะครับติดตามดูปรากฏว่านะครับช่วงนี้มันมี บี บี แอล นะครับหรือเรียกว่านะครับงบตรงนะครับซึ่งอบต.กำลังจะทำเทศบาลทำไปแล้วนะครับ อ่ามันมีการนะครับที่แผนมันมันไม่ตรงกับความจริงนะครับดังนั้นเราก็ต้องปรับแผนนะครับเราติดตามแล้วก็ต้องเราก็ปรับแผนว่านักวิเคราะห์เนี่ยไม่ไม่ส่งไปอบรม อี แอล เอ เอส แล้วเปลี่ยนเป็น บี บี แอล แทนแล้วกันนะครับ พอเราแบบนี้แล้วเราก็ส่งเขาไปพัฒนาก็คือไปอบรมเรื่อง บี บี แอล พอเขากลับมาเขาก็มาทำงานพอทำงาน พอทำงานเสร็จนะครับผู้บังคับบัญชาก็ประเมินเขาปีละสองครั้งใช่ไหมครับแล้วก็นำไปสู่การ ให้รางวัลก็คือให้ขั้นให้ขั้นครึ่งอะไรพวกนี้นะครับเขาถามว่านะครับอย่างนี้นะครับอันนี้ แบบนี้นะครับ อินเทอร์เน็ตอะไรทั้งหลายก็ก๊อปอะไรของผมไปหมดนะครับแต่ต้นเง่าต้นแท้ๆจริงๆเนี่ยมันมาจากผมเนี่ยนะครับคือ วางแผนต้องตามมาด้วยติดตามนะครับดังนั้นก็กอไก่นะครับตัวอย่าง ตัวอย่างข้อสอบมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินผลการปฏิบัติงานนี่คือสิ่งที่ออกสอบจริงๆนะครับ ประกาศกกลางทุกกอเนี่ยเรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการหรือพนักงานท้องถิ่นนะครับฉบับที่สอง สองห้าหกสามเนี่ยคือสิ่งที่ใช้นะครับประเมินผลเพื่อเลื่อนขั้นเงินเดือนปัจจุบันออกสอบทุกรอบนะครับคือตัวที่จะอยู่ในชีตติวที่สาม นะครับซึ่งจะเราจะ พูดกันเต็มๆในชีตติวที่สามคือมาตรฐานทั่วไปเนี่ย ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ว่าอย่างไรข้อห้าปรับมาเป็นปีหกสามว่าอย่างไรนะครับข้อหกปรับมาเป็นปีหกสามว่าอย่างไรเรื่อยไปจนสิบกว่าข้อนะครับจบในในชีตติวที่สามซึ่งชีตติวที่สามจะไม่ออกสาธารณะแล้วผมจะออกสาธารณะตรงนี้ เป็น คลิปสุดท้ายของติดตามและประเมินผลนะครับ เป็นแบบนี้ครับการประเมินผลการปฏิบัติงานเนี่ยมีสององค์ประกอบคือหนึ่งผลสัมฤทธิ์ของงานสองพฤติกรรมการปฏิบัติราชการหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสมรรถนะ ข้อสอบก็ยังง่ายๆแบบนี้นะครับอุดรนะครับอุดรออกสอบว่าการประเมินผลการปฏิบัติงานให้ประเมินอย่างน้อย กี่องค์ประกอบนะครับในรอบของอุดรในรอบของพิจิตรเนี่ยนะครับก็คือสององค์ประกอบนั่นเองกอไก่นะครับก็คือองค์ประกอบของผลสัมฤทธิ์ของงานนะครับกับองค์ประกอบของพฤติกรรมการปฏิบัติราชการนะครับพอหน้าเจ็ดนะครับข้อใดคือองค์ประกอบของการประเมินผลการปฏิบัติงานนะครับข้อกอไก่นะครับถ้าเขาบอกว่าผลสัมฤทธิ์ของงานมันถูกไปแล้วแต่ท่อนนี้ทำให้มันผิดนะครับดังนั้นกอไก่จึงผิดส่วนพฤติพฤติกรรมการปฏิบัติราชการเนี่ยอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับอ่าตรงนี้คือข้อสอบตรงนี้สองอย่างเนี่ยผลสัมฤทธิ์ของงานกับพฤติกรรมการปฏิบัติราชการผลสัมฤทธิ์ของงานนะครับอันนี้มันพูดยาวเลยผิดพฤติกรรมการปฏิบัติราชการอ่าอันนี้จึงถูกนะครับขอไข่ การประเมินผลการ การประเมินผลการปฏิบัติงาน ผลสัมฤทธิ์ของงานเนี่ยแบ่งไปได้กี่มิตินะครับก็จะมีต่อเขาบอกว่าผลสัมฤทธิ์ของงานเนี่ย นะครับแบ่งไปได้สี่มิติ นะครับส่วน พฤติกรรมหรือสมรรถนะเนี่ยแบ่งไปได้เป็นงี้เป็นเป็นทฤษฎีเขานะครับเป็นในคู่มือในคู่มือประเมินประเมินผล นะครับที่เลื่อนขั้นเงินเดือนนะครับดังนั้นอันนี้ตอบสี่มิตินะครับ ต่อไปหน้าแปดนะครับการประเมินผลการปฏิบัติงานสามารถนำมาใช้ประกอบการพิจารณาในเรื่อง การบริหารงานบุคคลยกเว้นข้อใดนะครับอันนี้เป็นข้อสอบของสมุทรปราการรอบเมษาที่ผ่านมานะครับ ตอบคอควายครับเลื่อนเอ่อขอเครื่องราชเนี่ยไม่ไม่เกี่ยวกับประเมินผลนะครับตามประกาศ กกลางนะครับประกาศกกลางเรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับเนี่ยการประเมินผลเนี่ยข้อห้าเนี่ยนะครับเลื่อนขั้นเงินเดือนเนี่ยนะครับใช่นะครับ เลื่อนระดับเนี่ยใช่นะครับแล้วก็ให้ออกจากราชการเนี่ยใช่แต่เรื่องของเครื่องราชเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ จากการประเมินผลนะครับต่อไปการประเมินความดีความชอบปีละกี่ครั้งนะครับง่ายมากนะครับขอไข่ นะครับโอเค สนใจนะครับติวออนไลน์กับผมยังทันครับตอนนี้ก็คือใครจะสอบหัวหน้าฝ่ายใครจะสอบรองต้นใครจะสอบรองกลางอบจทันแน่ๆเพราะตอนนี้กำลังเข้าสู่โค้งสุดท้ายแบบนี้นะครับก็คือฟันธงแล้วมีข้อสอบให้เลยแล้วก็ทีเด็ดมันอยู่ที่ ข้อสอบคืนหมาหอนซึ่งจะเป็น ที่สุดท้ายสอดมาให้ นะครับให้ท่านคือ น่าจะเหมือนข้อสอบที่ออกมาเลยทีเดียวแหละนะครับโอเคใครสนใจนะครับทักหาปลัดเอดแล้วก็เคาะหนึ่งทีติวสอบราชการแล้วก็กดติดตามแล้วก็ ส่งข้อความมานะครับก็สำหรับผู้ที่อยู่ในห้องติวที่สมัครมาแล้วนะครับ ผมจะบรรยาย ชีตติวที่สามต่อเลยนะครับส่วนคนที่อยู่ข้างนอกก็คงไม่ได้เห็นตรงนี้นะครับโอเคขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจฟังครับจากปลัดเอดติวสอบราชการขอบคุณครับ